นี่ผมอยู่ที่ร้านวันจันทร์นะครับท่านผู้ชม เรื่องของเรื่องเนี่ย มีอาหารจานนี้ที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดู ปูเนี่ยแกะทุกวันสดๆแล้วเอามาส่ง นะครับ ก็แกง นะครับ แล้วแทนที่จะราดกับขนมจีนนะครับ แกงใส่ใบชะพลูเนี่ยนะ ท่านผู้ชมราดกับหมี่ นะ แล้วราดเยอะๆนะ แล้ว ตักสักนิดนึง แล้วก็ฟัด ไปเลย ไม่ต้องเติมน้ำปลาพริกไม่ต้องเติมอะไรเลย เพราะว่ารสชาติพอดีเป๊ะแล้วเข้ากันดีเลย ขอคำนะ